นะทีมอื่นก็ชื่นชมนะแต่ว่าที่เห็นนะฮะทีมกัมพูชานี่ขยันไลฟ์สดกันมากๆเลยนะครับถือว่า เอ่อน่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนได้เยอะเลยนะครับคนที่ตั้งใจอยากจะสำเร็จในธุรกิจนี้นะครับวันนี้ นะครับเราอย่าเอาเรื่องของพูดไม่ชัดนะครับอย่าเอาเรื่องของเรียนรู้น้อยอย่าเอาเรื่องของอายุเยอะ นะครับหรืออายุน้อย อย่าเอาเรื่องของไม่รู้จักคนนะครับมาสร้างเงื่อนไขหรือเป็นกำแพงให้กับเราอะครับถ้าวันนี้นะครับเราต้องการจะสำเร็จจริงๆนะครับเราต้องพร้อมที่จะแลกนะครับแล้วก็ทำจากทุนที่เรามีนะครับทำจากทุนที่เรามีเนาะนะครับวันนี้ การไลฟ์สดเนาะไม่ได้บอกว่ามันเป็นสูตรสำเร็จที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยสำเร็จนะฮะแต่มันเป็นงานพื้นฐานเบื้องต้นนะครับที่เราเองเนี่ยนะครับจะต้องทำนะครับในการทำธุรกิจนะครับวันนี้เราทำธุรกิจแล้วมอเราไม่มีหน้าร้านนะครับนะหน้าร้านก็คือหน้าเรานะครับถ้าไม่กล้าเอาหน้าเราออกนะครับนะไม่กล้าเอาหน้าเราออกนะครับ แล้วเราจะมีลูกค้าได้ยังไงเรามีคนสนใจได้ยังไงนะครับดังนั้นนะครับใครที่นะครับอยากมีผลลัพธ์ผู้อยากเห็นเขาได้รายได้แบบนู้นได้รายได้แบบนี้แต่ต้องถามกับตัวเองว่าเราได้ทำงานพื้นฐานไหมนะครับพี่กบเห็นทีมกัมพูชาขยันมากเลยเช้าก็ไลฟ์สดนะฮะเย็นก็ไลฟ์สดกลางคืนก็ไลฟ์สดกันนะครับเราก็ไม่แปลกที่เขามีผลลัพธ์นะยังไงพี่กบก็อยากจะให้คนที่ สมัครเข้ามาแล้วครับก็นะครับนอกจากกินใช้สินค้าแล้วเนี่ยเราต้องออกมาทำการตลาดในการสร้างธุรกิจ network นะครับมันจะมีคนอยู่ทั้งหมดเนี่ยสามกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งเนี่ยจะมีอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับในองค์กรเครือข่ายนะครับผู้บริโภค เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสมัครเข้ามาแล้วเป็นแค่ผู้บริโภคครับกินใช้ นะครับกินใช้นะครับเอ่อบอกต่อนิดหน่อยนะครับ มีอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับกลุ่มที่สองที่ถัดขึ้นมาเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็คือนะฮะเป็นนักขายเป็นนักไลฟ์สดนะฮะแบบนี้แหละนะครับจะมีอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ลองถามตัวเองว่าวันทุกวันนี้เราเป็นกลุ่มไหนกลุ่ม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือกลุ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วมันจะมีอยู่อีกกลุ่มหนึ่งครับ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือนะครับก็คือเอ่อ leader นะครับหรือว่านะครับเอ่อ builder นะครับก็คือนักสร้างทีมนะครับนักขยายมันจะมีอยู่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้ระดับรายได้เนี่ยนะครับมันก็จะมันก็จะตามกับระดับเลยครับถ้าเกิดกลุ่มผู้บริโภคนะครับแน่นอนสมัครเข้ามาแค่กินใช้นะครับรายได้ก็หลักร้อยนะครับหรืออาจจะไม่มีรายได้เลยนะครับ กลุ่มที่เป็นนักขายนักไลฟ์สดนะฮะนักเปิดโอกาสทางธุรกิจรายได้มันก็จะมากขึ้นนะครับเป็นหลักหมื่นนะครับเป็นหลักหมื่นได้นะครับหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่น แต่กลุ่มที่จะทำให้เราเองเนี่ยนะครับมีรายได้ หลักแสนได้ขึ้นไปเนี่ยนะครับมันก็คือต้องเป็น builder นะครับหรือว่านักสร้างนักขยายธุรกิจนี้นะครับ สำคัญมากเพื่อนสมัครเข้ามาแล้วเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ธุรกิจนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับอย่าว่าอย่าว่าเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับเรียนรู้ธุรกิจนะครับทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของบริษัทเรื่องราวของสินค้าเรื่องราวของแผนเรื่องราวของการทำงานต่างๆเพื่อเราจะได้ส่งให้กับคนอื่นได้วันนี้เราถ้าเราเองเข้ามาทำธุรกิจนี้เราต้องการมีรายได้หลักแสนเราจะต้องขายของกี่ชิ้นนะครับเพื่อให้มีรายได้หลักแสนนะครับ นะฮะมันต้องขายเป็นร้อยๆชิ้นเป็นพันๆชิ้นแต่การที่จะมีรายได้หลักแสนจากการทำธุรกิจ network เนี่ย แม้ตัวเราเองเนี่ยนะครับอาจจะไม่ต้องขายเลยด้วยซ้ำไปแต่เกิดจากการที่เราเองเนี่ยนะครับสมัครเข้ามากินใช้แนะนำบอกต่อคนสักห้าคนหรือสิบคนนะฮะที่เขาเข้าใจธุรกิจหลังจากนั้นเนี่ยเราส่งต่อให้ห้าคนที่เข้าใจธุรกิจไปบอกต่อคนละห้า ชั้นที่สองมันก็จะเกิดยี่สิบห้าแล้วครับ ยี่สิบห้าคนไปบอกต่อคนที่เข้าใจธุรกิจอีกคนละห้ามันก็จะเกิดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าในชั้นที่สามแล้วครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าไปบอกต่อคนละห้ามันจะเกิดหกร้อยยี่สิบห้าในชั้นที่สี่แล้วครับหกร้อยยี่สิบห้าไปบอกต่อนะฮะคนละห้ามันก็จะเกิดนะฮะ เป็นพันคนแล้วนะครับในชั้นที่ห้าธุรกิจนี้มันต้องส่งต่อประเด็นก็คือว่าวันนี้นะครับเราส่งต่อไม่ได้เนี่ยนะครับเป็นเพราะว่ามันไม่เกิดการขยายเป็นเพราะว่าเราเองยังไม่เข้าใจธุรกิจยังไม่รู้ธุรกิจแล้วเราก็ส่งต่อไม่ได้ ต้องเรียน วันนี้นะครับใครที่สมัครเข้ามาทำธุรกิจนี้แล้วนะครับ ไม่ว่าคุณจะสมัครเข้ามาเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับหรือสมัครเข้ามาด้วยแพ็กเกจ Diamond ก็ตามแต่เหมือนกับเราซื้อตั๋วนะครับเพื่อจะเดินทางไปยังเป้าหมายของเราครับแต่ถ้าวันนี้ครับเราซื้อตั๋วแล้วเรานั่งอยู่ที่ชานชาลานะครับซื้อตั๋วแล้วนั่งอยู่ที่ชานชาลานะสมัครเข้ามานะครับแล้วไม่เรียนรู้นะครับไม่มาเรียนรู้ไม่มาพัฒนาตัวเองไม่มาเข้าระบบนะครับ นะฮะก็เหมือนกับเรานั่งอยู่ที่ชานชาลาครับรถมันออกไปแล้วนะครับเนี่ยแล้วเราจะไปถึงเป้าหมายได้ยังไงสำคัญมากต้องเรียนรู้ใครที่เข้ามาฟังวันนี้ถ้าเป็นคนใหม่นะครับ วันนี้ธุรกิจนี้มันไม่ใช่ธุรกิจขายฝันนะครับ นะฮะมันไม่ใช่ธุรกิจขายฝันแต่มันสามารถทำความฝันให้คุณเป็นจริงได้แต่คุณต้องเข้ามาเรียนรู้นะครับแล้วเอาไปลงมือทำเรียนรู้แล้วเอาไปลงมือทำเรียนรู้เอาไปสมัครเข้ามาแล้วเงียบ นะฮะเขาบอกว่าเริ่มต้นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าก็เงียบรอมีเงินเราไม่รู้ว่าผมไม่รู้ว่าเราเองเนี่ยนะครับก็คือเราต้องการสร้างความสำเร็จจริงๆหรือไม่ นะครับถ้าเราต้องการอยากจะมีรายได้จริงๆอ่ะเราเราก็ต้องเริ่มต้นนะครับเราก็ต้องกล้าเริ่มต้น ธุรกิจอื่นนะครับนะธุรกิจอื่นเนี่ย การที่เราจะทำธุรกิจเนี่ย มันใช้เงินมากกว่านี้มากมายใครว่าจริงพิมพ์จริงนะฮะอันนี้ขอพูดถึงออกไปเผื่อว่าทาง Facebook ด้วยแล้วสำหรับคนใหม่ด้วยใครว่าจริงพิมพ์จริงธุรกิจอื่นเนี่ยการที่เราเองเนี่ยจะเปิดร้านค้าเนี่ย นะฮะการที่เราจะเปิดร้านค้าหรือการที่เราจะเป็นตัวแทนจำหน่ายอะไรสักตัวธุรกิจหนึ่งเนี่ยครับมันต้องใช้เงินเยอะแยะมากมายกว่านี้มหาศาลเลย นะครับแต่ในการทำธุรกิจนี้ เพียงแค่เราเองเริ่มต้นจากการซื้อกาแฟหนึ่งกล่อง หรือยาสีฟันหนึ่งหลอดเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเราได้กาแฟไปกินนะครับเราได้ยาสีฟันไปใช้เราได้เว็บไซต์เราได้สิทธิ์เป็นนักธุรกิจ ทำไมเราให้โอกาสตัวเองไม่ได้ ทำไมเราให้โอกาสตัวเองไม่ได้เราซื้อเหล้า นะครับเราซื้อหวยงวดละเป็นพันงวดละหลายๆพันเราให้โอกาสตัวเองได้เราซื้อกระเป๋าเราซื้อรองเท้าเราซื้อของใช้ที่ไม่มีประโยชน์เราสามารถซื้อได้เงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ยเดินเข้าร้านสะดวกซื้อเนี่ยมันก็หมดแล้วแล้วมันก็สร้างอนาคตไม่ได้ มันไม่สามารถทำให้เรามีเงินเข้ามาทุกๆห้าวันได้ นะฮะแต่ทำไมคนส่วนใหญ่คือแต่คือที่อยู่ในห้องนี้คือให้โอกาสตัวเองได้แต่ว่าพี่กบพูดไปถึง Facebook ทำไมให้โอกาสตัวเองไม่ได้เผื่อเราแชร์ออกไปให้โอกาสตัวเองพอเราให้โอกาสตัวเองเสร็จแล้วเนี่ย มันไม่สำคัญว่าเราจะเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ามันไม่สามารถสำคัญว่าคุณจะเริ่มต้นไดมอนด์สำคัญตรงที่ว่าเมื่อคุณเริ่มต้นแล้ว คุณต้องพร้อมที่จะแลกด้วยการเรียนรู้ในการสร้างธุรกิจ เขาบอกให้กินใช้ให้เป็นผลลัพธ์ผลิตภัณฑ์แล้วหาความประทับใจ เราก็สมัครเข้ามาเราซื้ออะไรไปเราก็ต้องกินใช้แบบเจ้าของธุรกิจนะครับกินเพื่อหาความประทับใจเพื่อเราจะได้ออกไปบอกต่ออ่ะเมื่อกินใช้แล้วเสร็จแล้วเราต้องกล้าออกมาบอกต่อไง เราต้องกล้าออกมาบอกต่อผู้คนว่าวันนี้นะครับเรากินใช้สินค้าแล้วเนี่ยมันดีแบบไหนดียังไงนะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับและถ้าใครเนี่ยที่มีปัญหาเหมือนเราเนี่ยนะครับอยากจะแก้ปัญหาเนี่ย คุณอยากจะได้สินค้าดีๆเนี่ยไปกินใช้ในราคาสมาชิกไหม ถ้าคุณอยากจะได้สินค้าตัวนี้เนี่ยนะครับไปกินใช้ในราคาสมาชิกเนี่ยคุณก็สมัครสมาชิกเข้ามา หลังจากนั้นเนี่ยคุณจะซื้ออะไรคุณก็ได้ราคาสมาชิกคุณไม่ต้องไปเสียเงินนะฮะ ขายปลีกให้กับใครมันก็คือแค่นี้ นั่นคืองานพื้นฐานที่เราจะต้องออกมาบอกต่อนะครับออกมาบอกต่อออกมาบอกต่อส่งต่อผู้คนแล้วเราก็สะสมผู้บริโภค วันนี้สะสมผู้บริโภคซื้อสะสมคนกินกาแฟสะสมคนกินยาสีฟันเอ้ยใช้ยาสีฟันสะสมคนใช้เซรั่ม มันไม่ได้เป็นอะไรที่น่ากลัวเลยนะครับดังนั้นเนี่ยคนใหม่ๆนะครับเอ่อเนี่ยฮะก็แค่เรียนรู้แค่นี้เองแล้วก็เข้ามาสะสมผู้บริโภคแล้วหลังจากนั้นพาคนเหล่านั้นเข้ามาฟังนะครับโอกาสทางธุรกิจว่าเขาจะสร้างเงินจากธุรกิจนี้ได้ยังไง นะครับการสร้างเงินจากธุรกิจนี้นะครับการสร้างเงินจากธุรกิจนี้รายได้หลักๆจะมาจากสองส่วนนะครับส่วนที่หนึ่งคือรายได้จากการที่เราเองเนี่ยขายปลีกนะครับเรามีสินค้านะครับเราสมัครเข้ามาเราศึกษาข้อมูลสินค้าว่าบริษัทเนี้ยมีสินค้าอะไรบ้างธุรกิจนี้เราจะมีเราเติบโตจากการเคลื่อนสินค้าไปถึงผู้บริโภค อ่ะสินค้ามีอะไรบ้างสมัครเข้ามาเราต้องมานั่งดูนะครับห้องสภากาแฟก็คือส่วนหนึ่งแต่เราก็ต้องมานั่งดูว่าบริษัทนี้มันมีสินค้าอะไรบ้างสินค้าทั้งหมดสิบสองรายการนะฮะมีอะไรบ้างนะครับสินค้าในชีวิตประจำวันกาแฟเอ่ยโทษทียาสีฟันบูสต์ล้างหน้าคุณสมบัติมันเป็นยังไงนะครับใช้แล้วมันเป็นยังไงเราก็ต้องลองนะครับนะฮะสินค้าดูแลเรื่องสุขภาพกาแฟดูแลจอประสาทตาคุณสมบัติมันเป็นยังไง นะมันแก้ปัญหาได้ยังไงนะครับผักงาดำผักอัดเม็ดนะครับคุณสมบัติมันเป็นยังไงนะครับสินค้าสกินแคร์นะครับไม่ว่าจะเป็นเซรั่มไม่ว่าจะเป็นกันแดดไม่ว่าจะเป็น sleeping mask ไม่ว่าจะเป็น body lotion คุณสมบัติมันเป็นยังไงนะครับอาหารเสริมพืชนะฮะ Lion Gold Lion Green มันเป็นยังไงสิ่งที่พี่กบต้องการจะสื่อสารคือต้องการจะพาคุณไปต่อ พาคุณไปต่อคือวันนี้นะครับถ้าเราตัดสินใจขึ้นมาบนรถละนะครับเนี่ยเราจะต้องไปต่อคือเราจะต้องเรียนรู้สิ่งเหล่านี้นะครับเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ครับเรียนรู้เรื่องของสินค้าแต่ละตัวมันเป็นยังไง แล้วหลังจากนั้นครับก็ต้องมาเรียนรู้เรื่องของแผนการรับรายได้จากธุรกิจ แผนการรับรายได้จากธุรกิจมีอะไรบ้างถ้าเราไปบอกต่อผู้คนนะครับ เราจะได้รับโบนัสจากการบอกต่อ ถ้าเราเป็นตำแหน่งเพอหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเราจะได้โบนัสจากการบอกต่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนน พี วี ที่เขาซื้อ เขาซื้อหนึ่งร้อยคะแนนนะครับหนึ่งร้อยคะแนนนะครับนะหนึ่งร้อยคะแนนนะครับเราได้ห้าสิบบาทนะครับเขาซื้อ หนึ่งพัน คะแนนเราได้ห้าร้อยบาทเขาซื้อ สองพัน คะแนนเราได้ หนึ่งพัน บาทเนี่ยครับอันนี้คือสำหรับคนที่เป็นตำแหน่งเพอเราจะได้โบนัสจากการบอกต่อเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนน พี วี ใครว่าดีพิมพ์ดีเนี่ยคือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่ว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุณจะเข้ามาหาเงินคุณก็ต้องออกไปนะบอกต่อแต่การที่เราจะบอกต่อได้คือเราจะต้องศึกษาเรื่องของสินค้าให้เรามั่นใจก่อนเราถึงจะกล้าบอกต่อเราต้องศึกษาเรื่องของแผนให้มั่นใจเราจะกล้าบอกต่อถามว่าเราเสียหายอะไรไหมเราตายอะไรไหมเราเสี่ยงอะไรไหมครับซื้อกาแฟกล่องหนึ่งกินดีแล้วเราไปบอกต่อผู้คนเขาซื้อสินค้าร้อยคะแนนคุณได้ห้าสิบบาทเขาซื้อสินค้าพันคะแนนคุณได้ห้าร้อยเขาซื้อสินค้า สองพัน คะแนนคุณได้พันหนึ่งเราเสี่ยงอะไรไหมเราตายอะไรไหมครับตรงนี้เราตายอะไรไหมครับเราเสี่ยงอะไรไหมใครว่าไม่เสี่ยงพิมพ์ไม่เสี่ยงให้หน่อยพี่กบต้องการสื่อสารในกลุ่มด้วยวันนี้วันหยุดเนาะแล้วก็อยากจะสื่อสารไปใน Facebook มันไม่มีความเสี่ยงใดๆทั้งสิ้น นะครับเพียงแต่ว่าตำแหน่งนะครับเพอเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ยเราจะมีโบนัสจากการบอกต่อแค่ข้อเดียว และเฉพาะคนที่เราบอกต่อ นะครับถ้าคนที่เราบอกต่อเนี่ยเขาอยากจะมีรายได้เหมือนเราอ่ะเขาไปแนะนำเพื่อนเข้ามาทำธุรกิจเขาก็ได้ค่าแนะนำตามตำแหน่งของเขาถ้าเขาเป็น Pearl เขาก็ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเขาเป็น Diamond เขาก็ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ชั้นที่สองที่เกิดการขยายเนี่ยตำแหน่ง Pearl จะไม่ได้ นะครับชั้นที่สองไปขยายต่อเกิดชั้นที่สามชั้นที่สามเนี่ยเขาไปแนะนำกันเขาก็ได้ค่าแนะนำของเขานั่นแหละแต่ Pearl เนี่ยเราเป็น Pearl เนี่ยเราจะไม่ได้ค่าแนะนำนะค่าแนะนำเนี่ยนะการบอกต่อเนี่ยมันบริษัทจะจ่ายให้เราเนี่ยลึกลงไปทั้งหมดเนี่ยห้าชั้น แต่วันนี้เราจะเอากี่ชั้นถ้าเราจะเอาชั้นเดียวเราเป็นแค่ Pearl จะได้แค่ชั้นเดียว แต่ถ้าเราเป็น Sapphire ซื้อสินค้าเนี่ยเขาไม่ได้บังคับเรานะว่าจะต้องซื้อทีเดียวคุณสามารถค่อยๆซื้อก็ได้ครับวันนี้เริ่มต้นจากกาแฟยี่สิบคะแนนพรุ่งนี้เริ่มต้นจากยาสีฟันยี่สิบห้าคะแนนมะรืนเริ่มต้นจากงาดำหนึ่งกระปุกร้อยคะแนนสะสมให้ครบสามร้อยคะแนนนะครับสะสมให้ครบสามร้อยคะแนนเราจะขึ้นตำแหน่งที่สองที่ชื่อว่า Sapphire ถ้าเราเป็น Sapphire เนี่ยเราไปบอกต่อใครก็ตามแต่บริษัทให้โบนัสจากการบอกต่อเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่แค่ชั้นเดียวมันก็มากขึ้นแนะนำให้คนเนี่ยนะครับเข้ามาฟังธุรกิจเขาซื้องาดำหนึ่งกระปุกร้อยคะแนนเราได้แปดสิบบาทใครว่าดีพิมพ์ดี นะใครว่าดีพิมพ์ดีเราแนะนำให้คนนะครับเราแนะนำให้คนนั้นนะครับนะเข้ามาฟังข้อมูลธุรกิจเขาซื้องาดำหนึ่งกระปุกเขาซื้อผักอัดเม็ดหนึ่งกระปุกเขาซื้อไฟโตเอสหนึ่งกระปุกสามร้อยคะแนนนะครับเราได้สองร้อยสี่สิบบาท ขายก็ไม่ต้องขายส่งก็ไม่ต้องส่งแพ็คก็ไม่ต้องแพ็คมันไม่ดีแหละฮะอันนี้คือ Sapphire นะครับ Sapphire แล้ว Sapphire นะครับยังมีสิทธิ์รับรายได้จากค่าบริหารทีมนะครับวันนี้เราสมัครเข้ามาเราเป็น Sapphire เราแนะนำคนได้เราวางซ้ายวางขวาทีมงานข้างบนเขาแนะนำคนได้เขาโยนคะแนนลงมา คะแนนที่โยนลงมามันจะเก็บคะแนนไว้ให้เราหมดเลย เมื่อเราเองเนี่ยนะครับมีการแนะนำคนมาวางในฝั่งอ่อนนะครับมันจะตัด balance วันนี้มีคะแนนฝั่งขวาสมมุติว่าฝั่งขวาพันคะแนนวันนี้เรามีคะแนนใหม่ฝั่งซ้ายห้าร้อยคะแนนเอาห้าสิบไปคูณเราได้สองร้อยห้าสิบบาทดีไหม ถ้าวันนี้คะแนนฝั่งอ่อนมาพันคะแนนนะครับไม่ได้เกิดจากเราคนเดียวแต่มันเกิดจากการทีมงานในเอ่อเขาซื้อสินค้าพันคะแนนเราได้โบนัส balance ทีมห้าสิบ ห้าร้อยบาท ถามว่าวันนี้คุณทำงานประจำวันนี้คุณอาจจะเป็นขอโทษไม่ได้เหยียดอาชีพเนาะอ่ะยกไม่ยกตัวอย่างด้วยกันไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรก็ตามแต่นะครับงานรายวันเราได้สามร้อยบาทเราได้สี่ร้อยบาทนะครับวันหนึ่งเนาะทำงานตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะฮะถึงห้าโมงเย็นวันนี้เราเข้ามาทำธุรกิจเนี้ย หนึ่งพันแปดร้อย บาทซื้ออาชีพให้ตัวเองโดยที่ตัวเองไม่ต้องไปเป็นลูกจ้างใครอ่ะ แล้วก็สร้างองค์กรไปครับนะตั้งแต่ตำแหน่ง Sapphire วันนี้ฝั่งอ่อนมาพันคะแนนคุณมีรายได้ห้าร้อยละ ดีไหมใครว่าดีพิมพ์ดี มีคนเนี่ยนะครับปิด Diamond พันห้าร้อย คะแนนเนี่ยนะครับในฝั่งอ่อนไม่รู้ว่าใครอ่ะนะฮะลึกไม่จำกัดชั้นจะอยู่ไทยจะอยู่ลาวจะอยู่กัมพูชาจะอยู่ที่ไหนก็ไม่วันนี้มีผัด Diamond พันห้าร้อย คะแนนเกิดขึ้นในฝั่งอ่อนคุณมีรายได้เข้าบ้านแล้วเจ็ดร้อยห้าสิบบาทใครว่าดีพิมพ์ดี ทำไมเราไม่เราไม่เราไม่ให้โอกาสตัวเอง ทำไมเราไม่ให้โอกาสตัวเองได้เข้ามาทำทำไมเราไม่ให้โอกาสตัวเองได้สร้างธุรกิจนี้ไว้ล่ะ นะครับเนี่ย เนี่ยถ้าเราเองซื้อสินค้าสะสมครบ หนึ่งพัน คะแนนนะครับเราจะได้เป็นตำแหน่ง Emerald ตำแหน่ง Emerald เราจะมีรายได้เนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นเราแนะนำใครก็ตามแต่เข้ามาทำธุรกิจนี้นะครับแนะนำให้เขาเข้ามาปลดหนี้แนะนำให้เขาเข้ามาสร้างธุรกิจแนะนำให้เขามาทำ เอ ซี เราไม่ได้ไปเอาอะไรจากเขา แนะนำเขาเปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อเขาเคยซื้อยาสีฟันแล้วเขาไม่เคยมีรายได้แล้วถ้าวันนี้เนี่ยเขาซื้อยาสีฟันเนี่ยแล้วมันดีนะแล้วเขามีรายได้เขาสนใจไหมเขาสมัครเข้ามาคือเขาจะซื้ออะไรคือเรื่องของเขาบางคนตัดสินฟังเข้ามาฟังตัดสินใจเป็น Diamond เขาซื้อสินค้า หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนถ้าเราเป็น Emerald เนี่ยเราได้โบนัสจากการแนะนำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเขาซื้อสินค้าพันคะแนนเรามีได้โบนัสจากบริษัทไม่ใช่ได้โบนัสจากเพื่อน นะครับเขาซื้อสินค้าพันคะแนนเราได้เก้าร้อยบาทดีไหมถ้าเราทำงานประจำอ่ะนะครับวันละสามร้อยห้าสิบบาทเท่ากับว่าเราต้องทำงานเนี่ยประจำเนี่ยถึงสามวันเนี่ยเราถึงจะได้เก้าร้อยแต่มาทำธุรกิจที่นี่แนะนำคนเนี่ยนะครับเข้ามาทำธุรกิจเนี่ยแค่คนเดียวนะครับเขาซื้อสินค้าพันคะแนนเนี่ยนะครับเราอะนะครับได้มาเก้าร้อยบาทเท่ากับว่าเราไม่ต้องทำงานประจำมาได้ค่าแรงงานประจำมาสามวันเลยใครว่าดีพิมพ์ดีมันก็คือง่ายๆแบบนี้มันไม่ได้มีความเสี่ยงอะไรเลยนะฮะคนที่เราแนะนำมาเขากินดีเขาใช้ดีเขาอยากจะมีรายได้เขาไปบอกต่อนะครับเราจะไปบีบคอเขาว่าอย่าไปบอกต่อใครนะได้ไหมมันก็ไม่ได้เขาก็อยากจะมีรายได้เขาไปบอกต่อเกิดชั้นที่สองขึ้น นะซื้ออะไรก็ตามแต่เราได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เกิดชั้นที่สามขึ้นเราได้อะไรก็เราได้อะไรเราเขาซื้ออะไรก็ตามแต่เราได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ และถ้าวันนี้เราตัดสินใจเป็น Diamond โดยเฉพาะตอนนี้เรามีโปรโมชั่น Diamond คุณมีแบงค์พันไม่กี่ใบ นะครับ คุณมีแบงค์พันไม่กี่ใบนะครับนะพี่กบพูดออกสื่อไม่ได้นะครับคุณมีแบงค์พันแค่ไม่กี่ใบนะครับแต่วันนี้คุณได้เป็น Diamond เนี่ย แล้วคุณลงทุนแค่ครั้งเดียวแต่คุณเก็บเกี่ยวตลอดชีวิตอ่ะ มันไม่คุ้มกันเหรอฮะใครว่าคุ้มพิมพ์คุ้มไม่หน่อย คุณสามารถวันนี้ถ้าคุณตัดสินใจเป็น Diamond นะครับคุณลงทุนครั้งเดียวแต่คุณเก็บเกี่ยวตลอดชีวิต ถ้าวันนี้เนี่ยการเป็น Diamond ในธุรกิจ network อื่นๆนะครับนะฮะคุณจะต้องใช้เงินเนี่ยสามหมื่นห้าหมื่นบางธุรกิจเป็นแสนแต่ในธุรกิจที่นี่โดยเฉพาะทีมเราตอนนี้เรามีโปรพิเศษโปรโมชั่นพิเศษของทีมคุณใช้แบงค์พันแค่ไม่กี่ใบนะครับนะใครสะดวกพิมพ์เขาพิมพ์เข้ามาหรือส่งรูปโปรโมชั่นเข้ามาในกลุ่มไลน์ก็ได้นะครับคุณใช้แบงค์พันไม่กี่ใบแต่คุณได้เป็น Diamond นะครับอยากจะให้คุณคว้าโอกาสไว้นะครับอยากจะให้คุณคว้าโอกาสไว้สำหรับคนที่เข้ามาฟังแล้วยังเป็น Pearl อยู่นะหรือเป็น Sapphire อยู่นะครับช่วยส่งโปร Diamond พิเศษของทีมเข้ามาในกลุ่มหน่อยนะครับนะฮะ คุณได้สินค้าไปกินดูแลตัวเองนะครับคุณได้สินค้าไปกินไปดูแลตัวเองนะแล้วคุณได้เป็น Diamond คุณมีโบนัสจากการบอกต่อโบนัสจากการแนะนำเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลึกลงไปห้าชั้นขอบคุณน้องกุ้งกิ้งที่ส่งเข้ามานะครับหนึ่งร้อยห้าชั้นเออลึกลงไปเนี่ยร้อยคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลึกลงไปห้าชั้นแล้วเราเป็นการทำงานรอบเดียวเราแนะนำใครเข้ามาทำธุรกิจนี้เขาจะซื้ออะไรก็ตามแต่เราได้โบนัส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซื้อพันคะแนนเราได้พันบาท พี วี ละบาทเลยอะนะซื้อ สองพัน คะแนนเราได้ สองพัน บาทนะ พี วี ละบาทเลยอะใครว่าดีพิมพ์ดีให้หน่อยและทุกครั้งที่คนที่เราแนะนำเนี่ยนะครับนะให้เขาเข้ามาเนี่ยนะครับเขาซื้ออะไรก็ตามแต่เรามีรายได้จากการแนะนำหรือบอกต่อเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดชีพเลยมันเป็นการลงทุนครั้งเดียวนะครับมันเป็นการลงทุนครั้งเดียวชั้นที่สองซื้อสินค้าอะไรก็ตามแต่ นะครับเราได้ พี วี ละห้าสิบตังค์ดีไหมนะฮะเออไม่ใช่ พี วี ละห้าสิบตังค์ พี วี ละ ศูนย์จุดห้า เนาะนะครับก็คือเขาซื้อร้อยคะแนนนะครับนะเขาซื้อร้อย ร้อยคะแนนใช่ไหมครับเราได้ห้าบาทนะครับเราได้ห้าบาทนะครับเขาซื้อพันคะแนนเราได้ห้าสิบตั้งแต่ชั้นที่สองถึงชั้นที่ห้าและทุกครั้งที่เขามีการซื้อสินค้าเราได้ตลอดไปเลยนะครับเนี่ยเหตุผลของการเป็น Diamond นะครับและการเป็น Diamond นะครับการเป็น Diamond นะคุณจะได้ค่าบริหารทีมเนี่ยนะครับ สูงสุดคือวันละ สี่หมื่น อ่ะคือไม่ต้องไปนั่งคำนวณแล้วว่ามันจะได้เท่าไหร่มันมาเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นมันตามจริงวันนี้โบนัสมาฝั่งอ่อนมาพันคะแนนก็เอาห้าสิบไปคูณคุณก็ได้ห้าร้อยนะครับมา สองพัน คะแนนคุณก็ได้พันหนึ่งก็ได้แบบเนี้ยสูงสุดคือสิสูงสุดก็คือ สูงสุดก็คือวันละ สี่หมื่น คือมันจบแล้วนะครับหลังจากนี้หน้าที่ของเราคือขยายธุรกิจไปนะครับขยายธุรกิจไปรายได้ข้อที่หนึ่งจากการขยายธุรกิจ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลึกลงไปห้าชั้นรายได้ข้อที่สองนะครับ balance ทีมนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดวันละ สี่หมื่น เนี่ยนะครับทั้งสองข้อเนี่ยคุณไม่ต้องรักษายอดใดๆทั้งสิ้นคุณก็สร้างธุรกิจไปแนะนำบอกต่อไป มันจะมีรายได้ข้อที่สามที่เพิ่มขึ้นมาเขาเรียกว่าลิขสิทธิ์โบนัสจากการสร้างทีมเราแนะนำใครมาถ้าเขาเองเนี่ยนะครับใครมีโบนัสจากค่าบริหารทีมนะครับเราจะรับโบนัสส่วนแบ่งเราจะรับค่าลิขสิทธิ์ไหม ถ้าทีมงานเจนหนึ่งนะครับเขามีรายได้จากค่าบริหารทีมบริษัทบอกว่าจะให้เราเนี่ยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเจนหนึ่งที่เราแนะนำมาสมมติว่าเขามีรายได้หมื่นหนึ่งบริษัทเขาจะให้เรา สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือพันหนึ่งเราจะรับไหม ถ้าเราจะรับนะครับถ้าเราจะรับบริษัทบอกว่าในหนึ่งเดือนเนี่ยนะครับขอให้คุณเองเนี่ยซื้อสินค้ากินใช้เพื่อรับสิทธิ์เนี่ย เดือนหนึ่งขอสองร้อยคะแนน ใช้เงินประมาณเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเพื่อจะรับลิขสิทธิ์โบนัสจากการที่ทีมงาน